không phải cho mấy bạn đòi đâu, hết luôn, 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 คุณไม่ร <All right, S 2> ักใครเขาดูดีเขาใส่แค่นี้เพื่อนไม่รักเพื่อนพ่อคุณจะบอกอะไรแข็งแค้นคุณไม่รักยืมแค้นคุณไม่รักยืมคุณไม่รักแข็งแค้นต้องพูดมันไม่ใช่ความจริงเขาอยู่ไม่ได้ใครเลยมันพูดไม่ได้ยังไงปล่อยอีกครับแบบนี้จะไม่ได้ปล่อยอีกเขาไม่ได้ปล่อยเลยไม่ปล่อยนะเขาไม่ปล่อยเลยเลยไม่ปล่อยเลย เอนีะอชนะนีอชนะได้แมแต่ว่าต้อง่อยนี่ต้อง่อยมาุ่การไม่ต้าคุเ้ามกล้เข้าีวีเจะไปเกี่ยวอะไรเกี่ยวไม่พอใจเขาไม่พอใจเดี๋มึงเจอายน่ไม่ตอมายเลยเดินเตะคคุยการเลยต่อยก่อนี่อยก่อนก่อนต่อยก่อนตก

ดีดีเขาเกล้าร้านนึ่งก็เกล้าร้านนึงเราจะให้เลยใช่ไหมเขาเกล้าร้านนึงเราไปคิดถึงเรื่องแบบนี้นะไม่ได้ต้องบอกพ่อเรื่องนี้เขาเกล้าร้านนึ่งต้องต้องใจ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 ้องใ

แล้วใครจะกัดคุณต่อไปไม่มีคุณไม่มีสแคุณทำรายการเขาเสียั้งเพอุยตะกางนึงอพอพอทเพื่อมี่กล้ยตการนึ่งพอมมันมันไม่ดีเลยเอาบปกาบการกินอให้เเกย์กบกาีก้งให้เป็นหนึ่งเดียวไม่เดียว

ได้ได้พี่ทอเปนพ่อี่อะไรผ่นมาเยอะวเะแล้ว่าเยอะวันนี้นะโยช่วยมึงได้ขนหนเยกูช่วยมึงได้ขนาดหนกูมึงรู้บ้างป่ะมึาจากไหนว่กูให้มึงชื่อมันเออมึงไปแย่ดาบป่า